ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ขอแชร์ข่าวประจำวันที่ 8 มีนาคม 2565 นะครับ ตอนนี้มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับที่ใช้เงิน 1,200 คนละครึ่งเฟส 4 หมดเรียบร้อยแล้ว ถามกันมาเยอะมากเป็นคำถามเดียวกันพร้อมกันหลายคำถามว่าคนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยสรุปแล้วจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ หลังจากวันที่ 30 เมษายนเลยหรือไม่ สตางค์ได้รับข้อมูลของจริงมาแล้วนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ บอกว่าคนละครึ่งเฟส 5 เนี่ยตอนนี้นะครับกระทรวงการคลังยังไม่ได้พิจารณาว่า จะมีการเคาะระยะเวลาในการลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ รวมถึงการเพิ่มวงเงินหรือขยายเวลาแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นหลังจากวันที่ 30 เมษายนยังไม่มีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 แต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าหากว่าในอนาคตเขามีการประชุมกันตั้งแต่มีนาคมจนถึงเมษายนถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะรีบบอกคุณผู้ชมทันที สตางค์ขอย้ำอีกครั้งว่าหากมี SMS แจ้งเตือนให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 โดยกดลิงก์คุณผู้ชมอย่ากดลิงก์เด็ดขาดนะครับ ตอนนี้มันมีข่าวปลอมแล้วก็ SMS ปลอมมาแล้ว ขอเตือนคุณผู้ชมว่าอย่ากดลิงก์ ไม่มีการสมัครคนละครึ่งเฟส 5 ผ่านทาง SMS คุณจะต้องสมัครผ่านทางแอปเป๋าตังหรือเว็บไซต์คนละครึ่งเท่านั้น ดังนั้นแล้วอย่าไปเชื่อข่าวปลอมหรือ SMS ปลอมนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพ หากคุณติดตามข่าวสารการเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆรวมถึงคนละครึ่ง อยากจะรู้คำถามอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ ถามมาเดี๋ยวจะไปหาคำตอบแล้วก็หน่วยงานที่น่าเชื่อถือเนี่ยก็จะมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube กดติดตามช่องสตางค์มีเดียและกดกระดิ่งด้วย สตางค์จะส่งข่าวจริงถึงหน้าจอคุณมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับสตางค์มีเดียนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งสตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ